กาญจนบุรีเป็นหนึ่งในจังหวัดที่มีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์มากมาย โดยเฉพาะเรื่องเล่าถึงความโหดร้ายทารุณ ที่ทหารเชลยศึกต้องเผชิญ เมื่อต้องถูกเกณฑ์มาสร้างทางรถไฟสายมรณะในสมัยสงครามโลก คลิปนี้นะครับจะพาไปดู 3 ที่เที่ยวเมืองกาญย้อนรอยสงครามโลกครั้งที่ 2 กัน เริ่มกันที่แรกก็คือสะพานข้ามแม่น้ำแคว สะพานแห่งนี้สร้างขึ้นในสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 และเป็นส่วนหนึ่งของทางรถไฟสายมรณะ ญี่ปุ่นได้เกณฑ์เชลยศึกมาสร้างเพื่อเป็นทางผ่านไปสู่พม่า และผลจากการก่อสร้างทางรถไฟนี้ก็ทำให้มีคนตายไปหลายหมื่นชีวิต ที่ต่อมานะครับก็คือถ้ำกระแซ เป็นส่วนหนึ่งของทางรถไฟสายมรณะเช่นกัน ภายในถ้ำมีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ ส่วนด้านนอกเป็นทางรถไฟโค้งลัดเลาะตามภูเขา และมีแม่น้ำแควอยู่ด้านล่าง ที่นี่เป็นจุดถ่ายรูปสุดฮิตที่ทั้งสวยที่สุด อันตรายที่สุด และเป็นจุดที่สร้างยากที่สุดในทางรถไฟสายมรณะอีกด้วย ส่วนที่สุดท้ายก็คือสุสานทหารสัมพันธมิตรดอนรัก สุสานแห่งนี้บรรจุศพทหารเชลยศึกเกือบ 7,000 หลุม เป็นอนุสรณ์สถานแด่ทหารชาวต่างชาติที่เสียชีวิตในช่วงสงครามโลก ให้เราได้ตระหนักถึงความรุนแรง ความโหดร้ายทารุณของสงคราม ใครที่อยากฟังเรื่องเล่าของแต่ละที่แบบละเอียดละเอียดก็กดติดตามไว้ได้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเล่าประวัติศาสตร์ของแต่ละที่ให้ฟังกัน